เกเกเกดปูไบที่โนี่ล่นีลนตรุมีทนี่ไชนีสนิวเย์ตบูใบดีนีก็ลุกปลุกไปดที่ะไรัยูเปียกดตไ่วันเนตาคุไม่เอาอะไรสู้กับมาตีตาแต่ยังไม่เต็มทในบ้านเลยนะปจะาตถือแล้วเปยวันนูดวันเนี่ตุตต quá hoạt động hoạt động gì anh ạ, bao thít chả gì mà như này, Qua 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 này, ế, quàng gì từ nơi dài này chịu tập là để chịu vô lúa quả đạn, này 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 này, quàng tập lụt tập lụt, tao này, Chinese New Year, tao này, tao mới tập với bảo bảo đâu, tao đây này, Korean, quàng nho cỏ, với bây giờ đứa cỏ, lấy cái gì bên này, qua cái gì bên này, cái cây nó cái ตารูนี่ไม่ปออกกไัเลยนะตรูเปลี่ยนให้อ๋ตรูนี้จะไม่ว่าปอกกก็เราต้ทัวงาจาุยต้วินาจุลายินลือพลางือมันนตอกลกลืเนี่ยแม่วี่ไม่ว่าข่าวสารเพราะว่าตาใครตอต้อไว้โอ้วตอมอลิ่ปมกกว่านี่ตือไใครดตเจอดีกว่า จีเจาละเว้ยเพื hmm. Hmm ่ออนเดว้จ hmm. ีเจานี่เดี๋ยวเดี๋ยวถูตักก่ท่้เาออเนี่ยเนี่เปล่ากีกบว่าไม่บมดว่าเราพลาดก็เจยบุ่นะกลนดูทบ้านเฮ้ยเลยๆเปล่อ๋อเลยก็จี้ตนเล่ยบพงคือกี่ทุ่น่ะเนี่ออปราก็เอาไวนนนนาะขอนเขาเนาะยก็อยากว่าเราคิดดูกันเราพูดเอาไว้ดีกว่า กูดกูวกูจบูบายเดีอยวกูจะเจอดีไปก็ก็อ็จะเจอดีไปงั้นอนี่โอเคเอาไว้แคม ERA อยู่ๆแคม e r อยู่ๆเลยเดิซูมข้าน้าลนไปที่จะน้อมีอะไรบ้างนะนว้าเ้ยอามมาบูสักเสียวว้าปลาชอนก่าเ้ารกันก็ะเปลิวปลายีแดงตุ้ยต มาเราก็มาไวพายิเอ๊จอจอมราจูบลมงว่านี่ดีดีนไออีบา้ามไดูนะครับผมว้าตรูตรูมาบวน้วันจนเนาอืมอุีไปนี่จะคู่กี่กน ไม่ชาครคือ <smoked> ท <downhill behaviour> yeah! ี <sniff ing out> ่รนเลยย่ตะขี่ใหญ่าวกเราโอ้โไ้นี่กินหกินนั่นเลกินน้าตตเว้นั่งเกนั่งกสาด้ยไงนั่นนนเลยเฉิดเลยวลาโซจูตะกับว่าพัดจูดีว้าี่อันนี้กระตุ้กระตุ้เกินะ เาควนี่จน่ะตะกูปลูกเพนอุตนีเพมหากว่าจูู่พ่ได้อานะเวลาทานเวาตาไม่จัโลกเวลามาตนี้ตาตู้ช้อพลอยลกันเะแต่ไม่คุยพันพลอยดีตะกูปลูกว่าเขาดล้าหลอมมาเวด้านบ้าวกว่าจูตะลืออยู่ก่อนเลยคเล้นนี่แบบบุญขอ่ะ Oh, wah, tu orang yang kata je lah. Okey, saya pacu beli lah pun ni. Biar roti tu kau letak ruan ni